สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสูตรเลือกหลักสิบบนแบบคู่คี่นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ หลักร้อยคูณ3ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่2นะคะ หน้า2 100คูณ2นะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่1นะคะ100คูณ3 0นะคะ คูณ3ได้0บวกนะคะ5คูณ2นะคะได้10ใช้0บวกนะคะ6คูณ3ได้18ใช้8นะคะ0บวก0บวก8นะคะได้8 8นะคะเป็นเลขคู่นะคะ เลขที่ออกนะคะ8 6 7 8 6 7นะคะ หลัก10ก็คือ6 6นะคะ เป็นเลขคู่นะคะงวดถัดมานะคะ8คูณ3นะคะได้24บวก2คูณ2นะคะเป็น4บวก6คูณ3นะคะได้18ใช้8นะคะ4บวก4เป็น8บวก8เป็น16นะคะ ตัวเลขที่ได้ก็คือ6นะคะ เลขที่ออก6 0 6นะคะ6 0 6หลัก10ก็คือเลข0นะคะ6นะคะ ตัวเลขที่ได้ก็คือเลขคู่นะคะ0ก็คือเลขคู่ต่อมานะคะ6คูณ3นะคะได้18บวก2คูณ2นะคะเป็น4บวก0คูณ3นะคะได้0 8บวก4บวก0นะคะได้2นะคะ เลขที่ออกนะคะ6 6 2นะคะ6 6 2 2นะคะตัวเลขที่ได้เป็นเลขคู่นะคะเลขที่ออก6 6 2 6หลักสิบนะคะ6ก็เป็นเลขคู่ ต่อมานะคะ6คูณ3นะคะได้18นะคะ บวก9คูณ2นะคะเป็น18บวก0คูณ3นะคะได้0บวกนะคะ8บวก8นะคะแล้วก็บวก0เป็น16เลขที่ออกนะคะ6 6 5นะคะ6หลักสิบนะคะเป็นเลขคู่แล้วก็6ตัวเลขที่ได้นะคะก็เป็นเลขคู่ งวดถัดมานะคะ6คูณ3นะคะได้18บวก8คูณ2นะคะเป็น16ใช้6บวก0คูณ3นะคะได้0 8บวก6บวก0นะคะเป็น14เลขที่ออกนะคะ9 6 2นะคะ9 6 2 6นะคะเป็นเลขคู่นะคะ4ก็เป็นเลขคู่ ต่อมานะคะ9คูณ3นะคะได้27บวก5คูณ2นะคะ เป็น10ใช้0นะคะบวก9คูณ3นะคะ ได้27 7นะคะบวก0บวก7นะคะ เป็น14เลขที่ออกนะคะ0 4 4นะคะ4นะคะหลักสิบเป็นเลขคู่4ตัวเลขที่ได้ก็เป็นเลขคู่นะคะ งวดถัดมานะคะ0คูณ3นะคะได้0บวก2คูณ2นะคะเป็น4บวก0คูณ3นะคะได้0 0บวก4บวก0นะคะได้4เลขที่ออกนะคะ2 2 1นะคะ2 2 1หลัก10คือ2นะคะเป็นเลขคู่ตัวเลขที่ได้ก็คือ4นะคะก็ เป็นเลขคู่นะคะ ต่อมานะคะงวดวันที่1ธันวาคมนะคะ2567 2นะคะคูณ3เป็น6นะคะ บวก9คูณ2นะคะได้18ใช้8นะคะบวก9คูณ3นะคะได้27นะคะ6บวก8นะคะเป็น14 14บวก7นะคะเป็น21นะคะได้1 1นะคะเป็นเลขคี่นะคะงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะคะสูตรเลือกหลัก10นะคะ หลัก10นะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ ได้1นะคะเลขคี่ คลิปนี้นะคะตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ1เลขคี่นะคะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ